มาเบรกทำเมนูแสนอร่อยกันสักครู่ วันนี้เรามีสูตรเด็ดของเมนูอาหารฟิวชั่นไทยยุโรป เมนูนี้เลย สปาเกตตี้น้ำยากะทิเจ เริ่มต้นการทำเมนูนี้ด้วยการผสมน้ำพริกแกงเผ็ดเจ กับกะทิน้ำสำเร็จรูป เห็ดฟาง น้ำ กระชาย ขมิ้นสดลงในโถปั่น ปั่นจนละเอียดเลยนะครับ จากนั้นก็นำส่วนผสมของพริกแกงเทลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน เติมพริกไทยสด ตะไคร้ พริกไทยป่น ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว และน้ำมะขามเปียก ต้มจนเดือดทั่วดี และน้ำยำเริ่มมีกลิ่นหอมโชยออกมา ขั้นตอนการจัดเสิร์ฟนั้น เราก็ตักน้ำยากะทิเจใส่ถ้วย รับประทานคู่กับสปาเกตตี้ต้มสุก และเครื่องประกอบที่เตรียมไว้ได้เลยครับ